และแล้วตัวอย่างภาพยนตร์ของ The Little Mermaid ก็ได้ถูกปล่อยออกมาให้พวกเราได้รับชมกันแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอย่างภาพยนตร์ The Little Mermaid นี้ให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับ
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม MR.PLOTTER พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆให้กับทุกๆคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวสนุกๆที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนก็คือการรีวิวตัวอย่างภาพยนตร์ The Little Mermaid ครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้ทำคลิปถามใจคุณเองว่าชอบหรือไม่ชอบ The Little Mermaid เวอร์ชันนี้ ผมก็ได้บอกไปแล้วครับว่าโดยความที่ผมไม่ใช่แฟนคลับของเจ้าหญิงดิสนีย์จึงอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกอะไรมากนักกับเรื่องภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปของเจ้าหญิงแอเรียล ดังนั้นการรีวิวของผมในคลิปนี้จึงจะไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้นะครับ แต่จะพูดถึงเรื่องอื่นๆอย่างเช่นงานภาพและโปรดักชัน เนื้อหาและบรรยากาศ ตัวละครและการแสดง และภาพรวมอื่นๆ ว่าเป็นอย่างไรและรู้สึกชอบหรือไม่ชอบตรงไหนครับ อันดับแรกก็จะขอพูดถึงเรื่องของงานภาพและโปรดักชันก่อนนะครับ งานภาพและโปรดักชันในตัวอย่างจัดได้ว่าทำได้สวยดูดีตามสไตล์ดิสนีย์ครับ มีความเป็นแฟนตาซีที่น่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งเรื่องของฉากและเอฟเฟกต์ต่างๆ และการแต่งกายของตัวละครที่สวยงามอลังการ ซึ่งนี่ก็นับว่าเป็นจุดแข็งของภาพยนตร์ดิสนีย์อยู่แล้วมาแต่ไหนแต่ไรครับ ดังนั้นในเรื่องนี้สำหรับผมแล้วจึงถือว่าชอบแล้วก็ผ่านครับ อันดับต่อมาก็เป็นเรื่องของเนื้อหาและบรรยากาศครับ ส่วนเนื้อหาและบรรยากาศในตัวอย่างนี้ ผมมองว่าไม่ค่อยจะดูสดใสครับ หลายๆฉากดูมืดมน แล้วก็ทำให้เนื้อหาและบรรยากาศดูจริงจังและน่าอึดอัดเกินความจำเป็นครับ ซึ่งขัดกับความเป็นภาพยนตร์เจ้าหญิงดิสนีย์ที่น่าจะต้องทำให้สดใสแล้วก็มีสีสันมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นทำให้รู้สึกไม่ชอบครับ ดังนั้นในส่วนนี้สำหรับผมจึงมองว่าพอใช้ได้อยู่ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือตัวละครและก็การแสดงครับ ในตัวอย่างนี้ตัวละครที่ได้เห็นก็จะมีนางเอกกับพระเอกอย่างแอเรียลแล้วก็เจ้าชายอีริก คิงไททันพ่อของแอเรียล ตัวร้ายอย่างเออร์ซูล่า ปลาน้อยฟาวเดอร์ ปูเซบาสเตียน และนกสกัตเทิล ซึ่งสำหรับผมแล้วที่ชอบมากที่สุดก็เห็นจะเป็นคิงไททันกับเออร์ซูล่าครับ ทั้งคู่ดูสมบทบาทดี คิงไททันดูดุดันแล้วก็มีอำนาจสมกับเป็นราชาแห่งท้องทะเล ส่วนเออร์ซูล่าก็ดูชั่วร้ายสมกับที่เป็นตัวร้ายครับ ส่วนตัวละครจำพวกสัตว์อย่างปลาน้อยฟาวเดอร์ ปูเซบาสเตียน และนกสกัตเทิล ค่อนข้างจะเฉยๆครับ เพราะดูแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แตกต่างไปจากภาพยนตร์เรื่องอื่นๆที่มีสัตว์พูดได้ อย่างนาเนียหรือว่าไลออนคิง ส่วนเจ้าชายอีริกก็ดูเฉยๆเช่นกันครับ นักแสดงจัดได้ว่าหน้าตาดีทีเดียวครับ แต่ว่ายังไม่ได้เห็นอะไรโดดเด่นมากนักจากในตัวอย่างนี้ สุดท้ายก็คือแอเรียลนางเอกของเรื่องครับ หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างนี้แล้ว ก็คงต้องยอมรับครับว่าผมยังรู้สึกไม่ค่อยชอบมากนัก อย่างที่บอกไปในตอนต้นคลิปกับคลิปที่แล้วนะครับว่าผมไม่ได้ติดอะไรกับเรื่องภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปของแอเรียล สาเหตุที่ผมไม่ชอบก็คือการแสดงล้วนๆครับ จากที่เห็นในตัวอย่าง นอกจากเสียงร้องที่ไพเราะและทรงพลังแล้ว การแสดงของฮัลลี่เบลลี่ยังดูค่อนข้างนิ่ง แข็ง แล้วก็ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกพอที่จะปลุกเร้าใจคนดูได้ครับ เช่นฉากที่โต้เถียงกับคิงไททันที่ควรจะใส่อารมณ์ได้มากกว่านี้ ฉากที่ถูกเออร์ซูล่าชี้หนวดใส่ก็ควรจะดูตื่นตกใจมากกว่านี้ หรือฉากที่ได้ขามาแล้วก็ควรจะแสดงความดีใจออกมามากกว่านี้ ผมจึงมองว่าการแสดงสีหน้าท่าทางและอารมณ์ความรู้สึกของฮัลลี่เบลลี่ในตัวอย่างนี้ดูจะยังไม่ผ่านครับ ก็คงจะต้องไปรอดูในภาพยนตร์ตัวเต็มอีกทีครับว่าการแสดงจริงๆของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร สรุปนะครับ สำหรับการรีวิวตัวอย่าง The Little Mermaid ในภาพรวม จัดว่าโอเคครับ งานภาพและโปรดักชั่นคือจุดที่ดีเยี่ยมที่สุด เนื้อหาและบรรยากาศจัดว่าพอใช้ได้ ตัวละครและการแสดงมีทั้งที่รู้สึกชอบมาก อย่างคิงไททันและเออร์ซูล่า รู้สึกเฉยๆ อย่างเจ้าชายอีลิก และตัวละครที่เป็นสัตว์อย่างปู ปลา แล้วก็นก และรู้สึกยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่ อย่างแอเรียลครับ เพราะการแสดงสีหน้าและอารมณ์ความรู้สึกของแฮลลี่เบลลี่ยังดูค่อนข้างนิ่งแล้วก็แข็งเกินไปหน่อยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อตัวอย่างภาพยนตร์ The Little Mermaid นี้นะครับ แล้วทุกๆคนล่ะครับ มีความรู้สึกอย่างไร รู้สึกว่าตัวอย่าง The Little Mermaid นี้พอใจกันหรือไม่ ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายก็อย่าลืมโบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณ มาที่ปุ่มติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกๆคนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมพ่อมดน้อยพลอตเตอร์ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคน และขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย